แพ็กเกจของขวัญสำหรับมือใหม่ เทคนิคการเย็บระดับ master กดรับ ให้มาแค่ทักษะการเย็บแผลงั้นเหรอ เป็นระบบที่ขี้งกจริงๆ การเย็บแผลอย่างง่าย การเย็บใต้ผิวหนัง การเย็บแบบไขว้ เย็บตะเข็บไม่ต่อเนื่อง เย็บตะเข็บต่อเนื่อง กดตะเข็บ ทักษะการเย็บมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 รูปแบบ จะกี่แบบก็มีแค่ทักษะการเย็บอยู่ดีไม่ใช่หรือไง ฉันเองก็ฝึกฝนทักษะการเย็บมามากแล้ว ขอเป็นอย่างอื่นแทนไม่ได้หรือไงเนี่ย กำลังโหลด เอ๊ะ ระบบมันเข้าใจเราแฮะ หลังจากนั้นไม่นาน ดำเนินการผิดพลาด ทำไมกันล่ะเนี่ย นี่คือระบบส่งต่อทักษะและเทคนิคการแพทย์เท่านั้น ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ งั้นเหรอ และเทคนิคการเย็บที่ฉันได้มานั้นมันดีตรงไหนกันล่ะ เทคนิคต่างๆจะถูกแบ่งระดับเป็น 4 ระดับ ระดับเริ่มต้น ผู้เชี่ยวชาญ ปรมาจารย์ และระดับสูงสุดก็คือ ระดับสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ หรือจะให้พูดง่ายๆก็คือ ของขวัญเริ่มต้นที่ฉันได้มาคือทักษะการเย็บขั้นสูงเลยงั้นสินะ ใช่แล้ว มีแค่ทักษะการเย็บเองงั้นเหรอ ใช่แล้ว ไม่มีอย่างอื่นแถมให้เลยงั้นเหรอ ใช่แล้ว หลังจากที่ลองทดสอบแล้วดูเหมือนว่าระบบนี้จะเป็นเครื่องจักรสินะ ฉันลองทดสอบดูว่าระบบนี้เป็นมนุษย์หรือว่าเครื่องจักร คุณเล่นหมากรุกได้ไหม ไม่ ถามหลายรอบแล้วไม่เบื่อเหรอ ไม่ ถ้าหากมนุษย์ถูกถามเซ้าซี้บ่อยๆ ก็จะต้องมีการแสดงอารมณ์ออกมาบ้างไม่มากก็น้อย ต่างจากเครื่องจักรที่ไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งนั้น ต่อไปก็เป็นการทดลองใช้ทักษะการเย็บระดับปรมาจารย์ที่เพิ่งได้มา มือของฉันดูเหมือนว่าจะนิ่งกว่าก่อนหน้านี้นะ เริ่มแล้ว การเย็บตะเข็บก็เป็นไปอย่างราบรื่น ของจริงสินะ ฉันจะสร้างบาดแผลใหม่ให้กับผิวหนังอีกครั้ง ความรู้สึกของฉัน เหมือนกับว่าฉันควบคุมเส้นด้ายได้ดั่งใจต้องการเลย ฉันแค่ใช้ข้อมูลที่มีอยู่ในหัว ไม่จำเป็นต้องหยุดพักเลย แค่ขยับมือเบาๆไปเรื่อยๆ แต่ละเข็มที่ลงไปเรียบเนียนมาก สิ้นสุดการเย็บ ระยะห่างระหว่างแต่ละเข็มเท่ากัน และทิศทางการเย็บยังไปในทิศเดียวกันด้วย เวลาที่ใช้ไปเองก็อยู่ในเวลาที่กำหนดเช่นกัน ดูเหมือนว่าทักษะนี้จะเหมาะสมกับมือใหม่จริงๆ เทคนิคการเย็บระดับปรมาจารย์ แล้วถ้าเป็นระดับสมบูรณ์แบบไร้ที่ติล่ะ มันจะสุดยอดมากขนาดไหนกันนะ ถ้าฉันได้ทักษะระดับนั้นมา มันจะไปได้ไกลแค่ไหนกันนะ ฉันจะตั้งตารอมันเลยล่ะ วันฝึกงาน ฉันก็ไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนี่นา ทำไมถึงตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ก็เพราะนายเคยมาผ่าตัดด้วยสีดวงทวารคราวที่แล้วไงล่ะ หลิงรัน นายล่ะ ตื่นเต้นบ้างไหม มีคนมา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงพยาบาลหยุนหัวนะ ในวันแรกช่วงฝึกงานเราจะฝึกจากห้องฝึกซ้อมกันก่อน ต่อไปก็ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของพวกเธอแต่ละคนเองแล้ว ห้องฝึกซ้อมของโรงพยาบาลหยุนหัวเหรอ คงจะต้องดีกว่าที่คลินิกเยอะแน่ๆ เดี๋ยวคุณหมอคังจะนำทางพวกเธอทุกคนไปเองนะ เขาเป็นหัวหน้าศัลยแพทย์ที่มีชื่อเสียงของแผนศัลยกรรมประจำโรงพยาบาลหยุนหัวของเรา ขอให้ทุกคนเชื่อฟังเขาให้ดีล่ะ ฉันจะไม่พูดอะไรไร้สาระไปกว่านี้อีกแล้ว มีทักษะมากมายที่พวกคุณทุกคนต้องเชี่ยวชาญในการเป็นศัลยแพทย์ ฉันจะช่วยสอนพื้นฐานให้กับพวกเธอทุกคนเอง นั่นก็คือทักษะการเย็บ ทักษะการเย็บงั้นเหรอ เรื่องการเย็บตอนที่พวกเธอเรียนอยู่คงจะไม่ได้ฝึกมันจริงๆจังๆใช่ไหมล่ะ แต่ว่าที่นี่น่ะมันแตกต่างออกไป ลืมความรู้เกี่ยวกับหนังสือที่เคยเรียนมาทั้งหมดไปซะก่อน ในการผ่าตัดของแพทย์มือใหม่ต้องใช้โต๊ะผ่าตัด เราจะเริ่มการทดสอบฝีมือของพวกเธอตั้งแต่ตรงนี้ ในส่วนของมาตรฐานที่จะผ่านการออกจากห้องซ้อม พวกเธอจะต้องเย็บหางของหูท่อตัวนั้นและทำให้เลือดของมันไหลเวียนให้ได้ ฉันต้องมาทำแบบนี้อยู่ทุกปี แต่ฉันก็ไม่ได้รังเกียจที่จะทำเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้หรอกนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม หนูสีขาวตัวนั้นก็จะต่อหางของมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยล่ะนะ แม้จะนับรวมหมอของโรงพยาบาลอื่นๆทั้งหมดในจังหวัดแล้วก็ตาม การจะต่อหางของหนูและทำให้เลือดของมันไหลเวียนได้เหมือนเดิม 95% นั้น ใช้มือแค่ข้างเดียวนับได้เลยล่ะ และในหมู่นักเรียนฝึกหัด การเชื่อมต่อให้สำเร็จภายในครั้งเดียวเท่ากับ 0 มีนักศึกษาคนไหนที่ไม่มั่นใจบ้างไหม ดี แล้วมีนักศึกษาคนไหนที่อยากจะลองทำดูไหมล่ะ เห็นเพื่อนยกเลยยกตามครับจารย์ เราไม่ค่อยรู้เรื่องศัลยกรรม แต่เราก็ฝึกกันเย็บมามากขนาดนั้น ทำไมพวกเราจะทำไม่ได้ล่ะใช่ไหมนายคิดว่าไงล่ะหลิงรัน มันต่างออกไปอย่าลืมสิ ว่าตอนที่เราฝึกเย็บน่ะ เราใช้แค่กล้วยกับเปลือกส้มนะ เอามือลงได้แล้ว ตอนนี้พวกเราไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนะ เอาละ เริ่มที่เธอคนนั้น อะผมงั้นเหรอ เยี่ยมเลย เป็นโอกาสที่ดีจริงๆ ไม่ต้องประมาผ่อนคลายซะเถอะนะ หายใจเข้าลึกๆ ทำมือให้นิ่งๆเข้าไว้แล้วเริ่มได้เลย มันสั่นนะครับจารย์ ยิ่งนานเท่าไหร่ก็จะยิ่งสั่นนะ เอาละ รีบเย็บเจาะผ่านเส้นเลือดได้แล้ว ฮะ อะไรนะ เจาะเส้นเลือดเหรอ เป็นไงบ้างล่ะฮะ การเย็บน่ะ มันไม่ได้ง่ายแบบที่คิดใช่ไหมล่ะ สำหรับพวกมือใหม่แล้ว นี่มันยังเร็วไปหมื่นปี เส้นผ่าศูนย์กลางของหลอดเลือดที่หางของหนูแค่ 0.5 มิลลิเมตรเท่านั้น แน่นอนว่ามันไม่ง่ายเหมือนกับการเย็บกล้วยหรือว่าส้มโออยู่แล้วล่ะ มีใครที่มั่นใจในตัวเองอีกไหม ว่าไงล่ะ มีใครอีกบ้างไหม แล้วเธอคนนั้นล่ะว่าไง
ไหนอ่ะไม่ใช่ฉันนะ
ไม่ใช่ฉันนะ